สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง My NPS Channel นะครับ ครับผมวันนี้เราจะกลับมาทำเมนูง่ายๆกันอีกเช่นเดิมนะครับ นั่นก็คือเมนูลาบหมูนั่นเองนะครับ ลาบหมูเนี่ยเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆนะครับอ่าเครื่องปรุงก็ไม่เยอะด้วยแล้วก็ที่สำคัญอร่อยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ สำหรับวัตถุดิบแรกนะครับ เราก็จะมีหมูสับนะครับ อ่าแล้วก็วันนี้เราใส่ตับหมูไปด้วยนะครับ ส่วนผักก็จะมีต้นหอมนะครับ ผักชีแล้วก็มีผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะใส่ใบสะระแหน่ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะ อ่าแล้วก็มีผงชูรสนิดหน่อยนะครับ พริกป่น น้ำปลา ข้าวคั่วนะครับ มะนาวครับ แล้วก็มีหอมแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ โอเคครับผมก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับอ่าแล้วก็จะซอยหอมแดงได้เลยนะครับ หอมแดงเนี่ยเขาก็จะเป็นสมุนไพรที่เวลาเรากินแล้วเนี่ยก็จะให้กลิ่นหอมนะครับ เขาก็จะเข้ากับอาหารพวกลาบพวกยำต่างๆนะครับ อ่าระหว่างนี้เราก็จะซอยไปเรื่อยๆเลยนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาเตรียมมะนาวไว้สำหรับไปบีบใส่ตัวลาบหมูของเรานะครับ แล้วก็จะหั่นเขาเป็นซีกๆได้เลยนะครับ ถ้ามีเม็ดเนี่ยก็เอาเม็ดออกด้วยนะ วันนี้นะครับเราก็จะมีเป็นผักชีฝรั่งด้วยนะ อ่าแล้วเราก็ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ก่อนนำมาใช้แล้วก็หั่นรากทิ้งไปนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเราก็จะหั่นให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ไม่ถึงกับละเอียดฝอยนะครับ ทุกคนก็ถือว่าเป็นการหั่นชิ้นเล็กนะครับ โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพักเขาไว้ก่อนนะครับ เราจะใส่ต้นหอมด้วยนะครับอ่าต้นหอมเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะ เราก็จะหั่นเป็นท่อนเล็กๆนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปเตรียมผักชนิดอื่นกันต่อเลยนะครับ วันนี้เราก็มีผักชีเหลืออยู่นะครับ เราก็จะนำมาใส่ด้วยนะครับ ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีผักชนิดใดชนิดหนึ่ง อย่างเช่น ผักชีฝรั่ง ผักชี หรือว่า ต้นหอมนะครับ ก็สามารถใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็เตรียมผักซอยทุกอย่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยวันนี้เราจะใส่ใบสะระแหน่ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะ อ่าแล้วเราก็จะเด็ดยอดนะครับ แล้วก็ตัวใบของเขาไว้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะใส่น้ำในหม้อนะครับ นิดหน่อยนะ แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็จะใส่เป็นหมูสับของเราลงไปนะครับ อ่า วันนี้เราจะใส่ตับหมูด้วยนะ หลังจากนั้นเราก็คนนะครับ รวนหมูให้สุกนั่นเองนะครับ เขาก็จะมีน้ำออกมานะครับ ย้ำว่าน้ำตอนใส่ตอนแรกเนี่ยอย่าใส่เยอะนะ เนี่ยครับ เขาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะมาทำลาบหมูกันเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะมีน้ำของเขาออกมาด้วยนะครับ น้ำเราก็จะคลุกคลิกอร่อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะครับ เริ่มจากบีบน้ำมะนาวเลยนะครับ แล้วก็ใส่พริกป่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชอบทานเผ็ดนะครับ ก็ลดปริมาณพริกได้นะ ตามด้วยน้ำปลานะครับ ต่อมาก็จะใส่ข้าวคั่ว แล้วก็เติมผงชูรสนิดหน่อยนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่ทานเนี่ยก็สามารถหยอดเป็นน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ เพื่อตัดรสชาตินะ หลังจากนั้นเราก็จะคลุกทุกอย่างนะครับ ให้เข้ากันดีแล้วเราก็ชิมรสชาติได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้รสชาติเราเนี่ยก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับ เราก็จะใส่เป็นหอมแดงซอยลงไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็ตามด้วยผักสดที่เราได้หั่นเขาไว้นะครับ ก็จะมีสะระแหน่ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งนั่นเองนะครับ กลิ่นของพวกสมุนไพรเนี่ยเขาก็จะเข้ากันกับเมนูนี้มากๆเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็แค่คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปจัดลงจานพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะครับ อืม กลิ่นหอมมากๆเลย เพื่อนๆสามารถทานกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะมีน้ำคลุกคลิกไหลออกมาด้วยนะครับ สีสันลาบหมูของเราก็สีสวยแล้วก็น่าทานมากๆเลยนะครับ โอเคครับสำหรับเมนูนี้เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าทำไม่ยากเลย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปง่ายๆในการทำอาหารแบบนี้อีกนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปกินลาบหมูก่อนนะครับ ขอบคุณครับ